การนมัสการในครอบครัวที่เราพูดถึงนี่คือการนมัสการภายในครอบครัวในวันธรรมดานะครับ วันจันทร์ถึงวันเสาร์เพราะว่าปกติเวลาเราพูดถึงการนมัสการในครอบครัวเนี่ยเราจะนึกถึงแค่วันอาทิตย์ไปโบสถ์แต่ว่าการนมัสการในครอบครัวเป็นรากฐานที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับครอบครัวที่เป็นคริสเตียนถามว่าเราจะทำการนมัสการในครอบครัวได้อย่างไรบ้าง องค์ประกอบเนี่ยมี3อย่างง่ายๆนะครับที่ทุกคนสามารถทำได้เริ่มได้ทันทีอย่างแรกก็คือการอ่านพระคัมภีร์ด้วยกัน อาจจะเลือกพระธรรมเล่มใดเล่มหนึ่งฉบับเดิมฉบับใหม่ก็แล้วแต่แล้วให้คนใดคนหนึ่งอ่าน อาจจะเป็นคนที่เป็นพ่อสำหรับคนที่มีลูกที่โตแล้ว ก็อาจจะให้ลูกๆอ่าน หรือว่าให้ภรรยาสลับกันอ่านพออ่านเสร็จเนี่ยก็จะมีการถามคำถาม คร่าวๆให้ลูกๆ หรือว่าคนในครอบครัวจำได้ว่าเราอ่านอะไรไป แล้วรวมถึงสิ่งที่เราจะนำไปปรับใช้ได้ นี่คือการอ่านพระคัมภีร์ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยครอบครัวผมอ่านพระธรรมมัทธิวด้วยกัน อย่างที่สองเนี่ยคือการอธิษฐานด้วยกัน คือหลังจากที่เราอ่านพระคัมภีร์ เราอาจจะมีการอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันอาจจะเป็นสำหรับคนในครอบครัว คนในคริสตจักร หรือว่าคนที่ไม่ได้เป็นผู้เชื่อที่เราอยากให้เขาคนนั้นมาเป็นคริสเตียนก็เป็นเวลาที่เราจะได้อธิษฐานด้วยกัน อย่างที่3เนี่ยคือการร้องเพลงนมัสการพระเจ้าด้วยกัน อันนี้จะเป็นเรื่องที่แปลกสำหรับหลายคน แต่ผม รับประกันว่าเป็นสิ่งที่สวยงามมากที่พ่อแม่ลูก หรือว่าปู่ย่าตายายมานั่งรวมตัวกัน แล้วก็ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า อาจจะมีดนตรีหรือไม่มีดนตรีก็ได้นะครับ แล้วก็หรือว่าจะเรียงลำดับยังไงก็ได้ อาจจะร้องเพลงก่อนแล้วอ่าน หรือว่าอธิษฐานก่อนแล้วค่อยร้อง หรือว่าแบบไหนก็ได้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะ แต่ว่าก็คือให้มีการอ่านพระคำมีการร้องเพลง แล้วก็มีการอธิษฐานใช้เวลาด้วยกัน สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำปิดท้ายคร่าวๆ ก็คือ1เนี่ยให้เลือกเวลาที่จะทำอาจจะเป็นช่วงเช้า อาจจะเป็นช่วงเย็นหรือว่าช่วงบ่ายแล้วแต่ตารางของแต่ละครอบครัว แล้วก็นมัสการในเวลานั้น อย่างที่2ก็คือให้มีความสม่ำเสมอ คือคงเส้นคงวา ไม่ใช่ทำอาทิตย์หนึ่งอยู่2อาทิตย์ หรือว่าทำเดือนหนึ่งแล้วก็หยุดเดือนหนึ่งคือทำสม่ำเสมอนะครับ อย่างที่3เนี่ยจะบอกว่า อย่าให้นานเกินไปนะครับ ก็คือดูเด็กๆที่เรามีด้วยอาจจะเริ่มต้นอาจจะ10 15 หรือว่า20 นาที แล้วแต่แต่ละครอบครัวเวลามีนะ เพราะฉะนั้นอย่าให้นานเกินไป อย่างที่4เนี่ยผมอยากจะหนุนใจว่าการนมัสการในครอบครัวเป็นเรื่องที่ท้าทาย ไม่ได้ง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีลูก มีเด็กๆเนี่ยการให้นั่งนิ่งๆ แล้วนมัสการเป็นสิ่งที่ต้องฝึก ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีก็จะได้ฝึกนั่งนิ่งๆ แล้วก็จะเป็นประโยชน์ในการไปโบสถ์ในวันอาทิตย์ด้วย นี่คือการนมัสการในครอบครัว แล้วก็วิธีง่ายๆ ที่ทุกคนเอาไปทำตามได้ แล้วก็เริ่มได้วันนี้นะครับ